โอเค สวัสดีค่ะทุกท่านคะก่อนอื่นขออภัยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการมาที่วัดโพธิ์ทองในวันนี้คือหลวงพ่อท่านให้มารับพยัญให้กับทหารนะคะก็เลยไม่ได้ทราบว่าจะมีสื่อมาเยอะขนาดนี้นะคะเลยใส่เสื้อยืดของมูลนิธิมาเฉยๆขอประทานอภัยทุกท่านด้วยค่ะเบื้องต้น
นี่อาจจะเรียกว่าเป็นภารกิจแรกก็ได้ครับของโฆษกจิตอาสาที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแต่งตั้งเมื่อ 2-3 วันก่อน ภารกิจแรกนี้ทำอะไรบ้างผมว่า แค่การตั้งโฆษกจิตอาสาดร.บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีขึ้นมานี้มันก็ทำให้หลายคนสั่นสะเทือนอยู่นะครับโดยเฉพาะ บุคคลนี้แหละครับ สั่นสะเทือนอะไรบ้างผมขอไม่ลงในรายละเอียดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการโจมตีกล่าวหาบูลลี่กันเกินไปแต่ก็อยากจะบอกให้ทราบว่ามันก็เป็นการทำให้บางวงการบางคนสั่นสะเทือนหวั่นไหวอยู่พอสมควรครับอันนี้คือเพียงเศษหนึ่งตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับที่นำมาเสนอตรงนี้แต่ผมอยากให้พวกเราติดตามดูบทบาทหรือว่าภาระหน้าที่หรือว่าประสิทธิภาพของโฆษกจิตอาสาท่านนี้มากกว่าครับ ฟังดูครับว่าภารกิจแรกที่ไปทำในครั้งนี้ ทำอะไรบ้างครับ
โอเคสวัสดีค่ะทุกท่านคะก่อนอื่นขอมูลนิธิมาเฉยๆขอประทานอภัยทุกท่านด้วยค่ะเบื้องต้นค่ะ โอเคเอาเข้าประเด็นกันมา กรณีทหารนะคะก็ เป็นเรื่องที่เรา เสียใจอย่างมากค่ะที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ และนี่เป็นเรื่องที่ผิดในเรื่องของสนธิสัญญาอย่างร้ายแรง อันเนี้ยเราขอประณามค่ะ เราขอประณามการกระทำแบบนี้นะคะเพราะว่า เราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วที่ช้าเนี่ยนะคะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ช้าเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเช็คพิกัดให้แน่ใจ จะได้ประณามได้ถูกต้อง และบอกข่าวพร้อมๆกันและดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับสื่อทุกท่านเพื่อที่ให้ทุกท่านช่วยบอกทุกคนต่อจากเราด้วยค่ะว่า เขาวางระเบิดในพื้นแผ่นดินไทยค่ะ เขาวางระเบิดในผืนแผ่นดินไทยซึ่งเราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรและต้องประณามค่ะ แล้วทำให้ทหารไทยของเราถึงขนาดที่สูญเสียอวัยวะ นะคะแต่ ในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่สมควรอยู่แล้วเพราะว่ามันถึงเวลาที่ตามการเจรจายุติยิง เราสามารถเคลียร์พื้นที่ได้แล้วไหนคือพื้นที่ประเทศไทยเราต้องสามารถที่จะเดินไปได้เข้าใจใช่ไหมคะ ในพื้นที่ของประเทศไทยทุกคนสามารถเดินไปได้แต่เนี่ยพอเราเดินไปตามที่ควรจะเป็น ในขอบของประเทศไทยเพื่อทำรั้วลวดหนามนะคะในสิ่งที่ควรจะเป็นกลับกลายเป็นว่าเราเจอกับระเบิดและเจอระเบิดเยอะมาก ในหลายๆพื้นที่นะคะซึ่งตอนนี้เราก็พยายามเคลียร์ให้ดีที่สุด แล้วเราไม่ต้องการการสูญเสียมากกว่านี้อีกแล้ว ก็ขอประนามอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเรื่องไปยัง ศาลโลกด้วยค่ะ
หลายๆคนคงจะกังวลนะครับว่าโฆษกนี่อาจจะมีค่าตอบแทน แต่ดูชื่อที่ตั้งแล้วผมว่าก็คงไม่มีค่าตอบแทนหรอกครับ โฆษกจิตอาสา มาช่วยงานทหารมาช่วยงานราชการเท่านั้นครับ ส่วนใครที่จะบูลลี่ไปค่อนขอดไปคิงไปด้อยค่าเขาว่ามีค่าตอบแทนก็ว่ากันไปครับ แต่ดูๆแล้วน่าจะไม่มีครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับบทบาทของดร.บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาในทางสร้างสรรค์ในเชิงสร้างสรรค์ก็แล้วกันนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ในภายภาคหน้าครับ